อย่านะลูก อย่านะ อย่าเล่นตามนะลูก อย่า อย่า ฉันห้ามเธอแล้วนะ ทำไมเธอไม่ฟังฉัน ฉันบอกอยู่ว่าให้ดูเฉยๆ ให้รับชมเพื่อความบันเทิง ทำไม ทำไมไม่มีใครฟังแม่ ทำไม ทำไม สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ อยู่กับ จี ทู จี Cash นะคะ ไม่ได้มาทำคลิปให้ดูนานมากเว็บนี้ แต่ก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันพอเอาได้ อยู่กับลูกกอกขนองศึกครับกับ จี ทู จี Cash นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิง ไม่บันเทิงมึงก็ปิดแล้วแต่มึงเลยค่ะ เมื่อวานน้องน่ารักมากเลย แล้ววันนี้น้องจะยังไงนี่ แต่เมื่อวานลงคลิปหลายคลิปแล้วไงก็เลยขี้เกียจอัด เพราะบางทีมันก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ อยู่กับขุดเหมืองขุดหมอยครับ กับ จี ทู จี Cash นะคะ ชัวร์แน่ เพราะว่าเคยมาเล่นนานมากแล้ว เมื่อพันปีที่แล้ว นานๆวนมาที แต่ช่วงนี้เหมือนมันจะน่ารัก ก็เลยจะสิงอยู่หลายวันหน่อย แต่ถ้าเกิดเฮี้ยปุ๊บกูก็ทิ้งเลยจ้ะ อายุเยอะร้านเว็บเนาะ ย้ายไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ มา ตรงไหนน่ารักกูสิงตรงนั้นกูสูบจนแห้ง แล้วกูก็ไป <laughs> เล่นมีได้มีเสียไม่ต้องเล่นตามนะลูกดูเฉยๆพอมีคะแนนเข้ามา สี่พัน กับ เก้าสิบ เฮ้ย ยังไงนี่เฮ้ย มึงเป็นคนไม่อยากออกสื่อสินะ พอกูเล่นไม่อัดนะ โอ้โห แต่ดีชิบหาย สามพันสี่พันได้ถอนเป็นหมื่น เมื่อวานสามพันถอนหมื่นห้ากับสามพันถอนหมื่นหนึ่ง เล่นอยู่สองเกมค่ะ อีหมากับอีเหมือง โฮระ เอ๊ะ เกมนี้ซื้อแล้วตุยเย่สูง ปั่นเล่นเย็นจิมพอได้ โฮระ ยี่ห้อ ฮอระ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  ยังไงก่อนยังไงเอ่ยยังไงคะสาว โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้ย หัวใจหัวจอยกับบะหมี่ ชัวร์แน่ ถอนได้แน่ ไม่ต้องกลัวอันนี้ ไม่มีปัญหา หลักแสนถอนหน้าตาเฉย แต่ว่า บับ ดูอาการมันด้วยนะ รู้จักได้รู้จักเอานะลูก อีที่เนี่ยมันแตกเวลามันแตกแตกสุดนะ วันนั้นอีเหมืองนี่แหละเบ็ดยี่สิบได้สองหมื่นแปด ที่นี่เลย เมื่อไม่กี่อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนวะ ได้คูณสองร้อยตัว ลงมาเฉยเลย ก็เห็นมันซ้ำอยู่อย่างนั้นนะแต่มันไม่ยอมถูกอะไร ซ้ำแล้วก็ไม่ถูก ซ้ำแล้วก็ไม่ถูก พอถึงเวลาให้คูณสองร้อยมาบึ้มเดียวเลย เล่นไปสี่สิบห้าฟรีเกม ถูกดอกเดียว ดอกเดียวดอกนั้น สองหมื่นกว่าดอกเดียวเลย เออ จ้า อยู่กับ จี ทู จี Cash นะคะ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  เอ๋ เอายังไงสูยังไงก่อน ยังไงเอ่ย ฟาดบัวมาดูเป็นยังนั่น โอ้ย โอ้ย ปอบพัง ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนนะคะ เริ่มหงุดหงิดละ เกมพวกนี้เป็นเกมใช้คะแนนน้อยแลกคะแนนเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแม่เคยบอกแล้วนะคะ ยืนให้นานที่สุด เราสวย ท่องไว้ในใจเราสวย เราต้องใจเย็น แต่สักพักหนึ่ง อีกคนที่ใจร้อน คนแรกก็คือกูเองค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ไอตอนเล่นเฉยๆไม่อัดนี่นะ แตกดีอยู่นะ แต่ยังว่ามันเหมือนจะหน่วง เวลาเราอัด วิดีโอหน้าจอแล้วมันเหมือนทำให้เน็ตหน่วง เครื่องเอ๋อหรือไม่ อืม อะไรก่อน อะไรเอ่ย เฮ้ สูเสียวกับกูตี ผีบ้าไปแล้วหนึ่ง Let's go.
Let's dig up some treasure.
ขีแตด for you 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 เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว แดกหาหัวสักแท้
Fantastic.
สแต็กแดกหากูแทร่สแต็กแดกหากูแทร่ บับ สี่พันเหลือสองพันครับ
The earth hides its treasure.
ไม่เห็นจะพลาดลงมาบ้างเลยวะ โฮระ เออนอสู
Scatter.
อือเสียเด้อ โอ้ เมื่อวานยังน่ารักอยู่เลยวันนี้เป็นเฮียอะไรคะ
Here we go.
แม่งเอ้ย
Let's find some more gems.
โฮระ
Scatter.
ฮ่า
Scatter. Scatter.
จ้า
Scatter.
จ้า
Lucky.
จ้า
Scatter.
จ้า อืม
Scatter.
จ้า อย่างนี้แดกแน่ไม่มีซ้ำครั้งเลย
The earth hides its treasure.
พี่ชีพ
I got it. Let's dig up some treasure.
ค่ะ เออ
Oh, my precious.
ฮ่า
Scatter. Scatter.
เข้าเกมผิดชีวิตเปลี่ยน แน่ๆ
Scatter. The earth hides its treasure.
ยี่สิบดีกว่าเขาเพื่อนนะ คิดตามจำนวนเท่าที่จ่าย
Scatter.
เรียบร้อยดี